สวัสดีค่ะ เช็คดวงกับกุ้งกีนะคะ คลิปนี้เป็นการเช็คดวงครึ่งปีหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามลัคนาราศีนะคะ เป็นการทำนายแบบ General Reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใด ดังนั้นจึงอาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างไม่ว่ากันนะคะ และไม่ว่าจะอย่างไรค่ะ เราดีดีกว่าดวงดีเสมอนะคะ และถ้าดูแล้วชอบแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายกันเลยนะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าครึ่งปีหลังของท่านที่เกิดราศีเมษเป็นอย่างไรกันบ้างนะ ขออนุญาตสับไพ่ให้ก่อนนะคะ หล่นมาหนึ่งใบละ ถือว่าเป็นใบนี้ใบประเดิมเริ่มแรกเลยแล้วกันนะคะ ราศีเมษประเดิมด้วยความสนุกสนานก่อนเลย อ่ามา สนุกสนานทั้งคู่เลยนะคะ ขออนุญาตวางไพ่ให้ก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายทีเดียวเลยค่ะ มาค่ะ ราศีเมษ ก่อนจะไปดูครึ่งปีนะ ดูซิว่าแล้วต้นปีล่ะเป็นยังไงบ้าง ต้นปีนะคะ อืม มาต้นปีมันก็เป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายนิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่เรารู้สึกว่ามันวุ่นวายหัวจิตหัวใจเราซะเหลือเกินเนี่ย มันเหมือนกับว่าเรามีมีแผนมีอะไรสักอย่างที่เราเหมือนกับว่า timing ถอยหลังเวลามันว่า ห้า สี่ สาม สอง นะ ฉันจะทำแบบนั้น ฉันจะทำแบบนี้นะ มันจะเป็นเหมือนการที่แบบว่าเปิดตัวหรือว่าทำอะไรใหม่ๆกับชีวิตของเราหรือว่าฉันไม่เอาแล้วความรู้สึกเดิมๆหรือฉันไม่เอาแล้วชีวิตเดิมๆที่ผ่านมานะ อันนี้เป็นฟีลที่คุณรู้สึกเมื่อต้นปีนะคะ แต่ว่าคุณทำได้ไหม มันไม่ได้อย่างที่คิดอะ คือมันเหมือนกับว่า เหมือนอย่างที่เราเป็นกันทุกคนนะ <laughs> ตัวกุ้งก็เป็นนะ คือต้นปีเราจะตั้งเป้าว่าเราจะเป็นแบบนั้น เราจะเป็นแบบนี้ เราจะทำอันนั้นอันนี้นะ แต่สุดท้ายเมื่อเวลาผ่านไปนะ แล้วถึงครึ่งปีเรามาทบทวนอีกทีอะ ไอ้เป้าที่เราตั้งไว้เมื่อต้นปีมันมักจะไม่ได้นะคะ ราศีเมษก็เหมือนกันนะ สิ่งที่เห็นตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่า ตั้งต้นไว้อย่างดีเลยว่าจะทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ถึงเวลาเอาเข้าจริงๆนะคะ มันไม่ได้ตามที่เราตั้งใจนะ โดยเฉพาะสิ่งที่เห็นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับว่าที่คุณทำไม่ได้หรือคุณไม่ทำหรือคุณไม่เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้เนี่ยค่ะ มันเกิดจากคำพูดของคนอื่นซะส่วนมากเลยนะ เห็นไหมอันนี้ว่ามันขึ้นเป็นรูปปากนะ มันขึ้นเป็นรูปปากอะไรเยอะแยะมากมายนะ มันเหมือนกับว่าคนนั้นคนนี้พูดแล้วเราก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนกำลังใจหรือว่ามันบั่นทอนเป้าหมายหรือว่าทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อไม่ทำก็ได้อ๋อไม่เป็นก็ได้โอเคงั้นอยู่แบบนี้ก็ได้นะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งนั้นสิ่งที่คุณคิดหรือคุณตัดสินใจว่าทำหรือไม่ทำเป็นหรือไม่เป็น มันจะส่งผลกับคุณนะ ซึ่งก็คือนะคะในครึ่งปีหลังนี้นะ สิ่งที่เห็นนะคะ ครึ่งปีหลังของชาวราศีเมษเนี่ย มันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้องรู้สึกว่า ต้องแซงหรือว่าต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อ ให้อยู่รอดได้นะคะ ในสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าในสิ่งที่คุณมีนะ ภาพใหญ่เลยนะคะ ที่เห็นมันเป็นช่วงของที่แบบอ่ายกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะ อาจจะเป็นประมาณว่าต้องทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันโอเค ฉันรู้สึกดี ทั้งๆที่ในใจรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย มันไม่ไหว มันเหมือนกับว่าคุณต้องสร้างภาพที่แข็งแรงเพื่อปกป้องส่วนที่อ่อนแอของคุณไว้ หรือต้องสร้างภาพหรือทำให้คนเห็นว่าฉันมีความสุขฉันแฮปปี้ แต่จริงๆแล้วคือแอบร้องไห้อยู่ในใจกับตัวเองนะคะ ที่เห็นนะ ถามว่ามันทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้น คือ คือ คือคุณยังรู้สึกว่าไม่ต้องไปซีเรียสกับมันหรอก ไม่ต้องไปคิดมากอะไรกับมันนะ มันก็แบบนี้แหละนะ มันเหมือนกับว่าเรา มองในแง่ดีคือเราคิดง่ายกับชีวิต เราไม่จริงจัง เราไม่ซีเรียส ไม่เก็บอะไรมาคิดให้มันเป็นอารมณ์ซะ จนเราทำอะไรไม่ได้นะ แต่มองในแง่ร้ายมันจะกลายเป็นว่าเรา อาจจะปล่อยผ่านกับเรื่องที่เราควรจะต้องจริงใจกับมัน จริงจังกับมัน โดยเฉพาะเรื่องของความรู้สึกของตัวเราเองนะคะ ยิ่งถ้าเราหนี ยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราปลอบใจตัวเองแบบนี้ไปเรื่อยๆว่า เออ ช่างมันไม่เป็นไร ช่างมันไม่เป็นไรค่ะ วันหนึ่งคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันไม่ไปไหนสักที เพราะมัวแต่ไล่ตามหรือทำตามเสียงของคนอื่น จนไม่ได้ทำตามเสียงหัวใจตัวเอง แล้วคือคนที่ต้องมารับผิดชอบชีวิตของคุณนะคะ คือตัวคุณเองนะคะนะ ครึ่งปีหลังนี้นะคะ ก็เลยอันนี้เป็นคำแนะนำนะคะ อยากจะให้คุณจริงจังกับชีวิต หรือว่าจริงจังกับ การตั้งเป้าหมายของตัวเองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ดูในแต่ละเรื่องเลยนะคะ ว่าของท่านที่เกิดราศีเมษนะคะ ครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงในเรื่องของการงานนะคะ การงานมันชัดเจนว่าคุณไม่ซีเรียสไม่จริงจัง ยังรู้สึกว่าโอเค ตามหน้าที่ตามเป้าหมาย มันเหมือนกับว่าทำงานให้มันผ่านผ่านไปก่อนนะ เขาเรียกว่ารับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดในเวลางาน เลิกจากงานแล้วก็คือจบกันเอางานกองไว้ที่บ้าน เอ้ยขอโทษค่ะ เอางานกองไว้ที่ทำงานไม่ถือกลับไปบ้าน หรือบางทีบางเรื่องนะคะในที่ทำงานเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรให้คนนั้นจัดการก็ได้ ให้คนนี้จัดการก็ได้ แทนที่จะเป็นตัวคุณที่ออกรับหรือว่ารับผิดชอบมันเต็มที่ว่าอันนี้คือหน้าที่ของคุณ อันนี้คืองานของคุณนะ มันเลยกลายเป็นว่าเรื่องของงานเนี่ยค่ะ คุณจะยัง ครึ่งปีนี้ถ้าใครหวังเลื่อนขั้นหรือโปรโมทเนี่ยค่ะ กุ้งจะยังไม่ไม่เห็นว่าคุณจะได้อะไรแบบนั้นนะ เพราะรู้สึกว่าหัวหน้างานเขาก็มองคุณว่ารับผิดชอบงานที่ทำได้โอเค แต่ว่ามันได้แค่งานนะ มันยังไม่เขาเรียกถ้าไปแข่งกับคนอื่นเนี่ยค่ะ คุณยังไม่เด่นไม่โดดเด่นพอที่จะได้เลื่อนขั้นหรือว่าได้โปรโมท ถ้าในตำแหน่งเดียวกัน ถ้ามี battle กันนะคะ คู่กัน คุณและใครสักคนนะคะ มันจะกลายว่าอีกคนนึงได้นะ เขาอาจจะเขาเพราะว่าเขารับผิดชอบงานได้มากกว่าซีเรียสหรือว่าจริงจังมากกว่าเพียงแต่ว่า คุณน่ะยังติดสนุกอยู่นะ อาจจะต้องปรับโฟกัสเรื่องของงาน ถ้ายังอยากจะไปต่อในงานประจำตรงนี้นะคะ อาจจะต้องโฟกัสว่า เอ่อ จริงจังกับมันมากขึ้น หรือถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงานนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังก็เป็นมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะ ว่าจะได้เปลี่ยน จะมีแนวโน้มจะได้ไปแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินยังนิ่งๆทรงๆนะคะ ไม่ได้เดือดร้อนที่แบบว่าไม่พอใช้ไม่มีกิน หรือว่าไม่โอเคที่แบบอย่างนี้นะคะ มันเป็นในทำนองที่ว่าต้นปีมาเป็นแบบไหน ปลายปีก็ยังคงเป็นแบบนั้น สถานการณ์คือทรงๆอยู่นะคะ ไม่ได้โดดเด่นหวือหวาว่าจะมีเงินก้อนเงินถุงเงินถังเข้ามา แต่ก็ไม่ได้แบบว่าตกอับยากจนจนไม่พอใช้ต้องไปขอหยิบขอยืมใคร เขาเรียกว่าคงเส้นคงวานะคะ ในเรื่องของสถานการณ์การเงินนะ ขึ้นสามใบเป็นแบบนี้นิ่งๆนะคะ แต่ก็ให้ระมัดระวังว่า เรื่องของการเงินนะคะ ที่ว่ามันมีใช้จ่ายเนี่ยมันจะหมดไปกับสิ่งที่คุณเขาเรียกซื้อหรือว่าใช้จ่ายไปกับอะไรที่มันสนองนีดจะซื้ออะไรตามความต้องการเอาอารมณ์เป็นส่วนมากเหมือนประมาณว่า เสื้อตัวนี้สวย ก็ซื้อเสื้อตัวนี้มาเลยโดยที่แบบเออจะใส่ไปไหนก็ยังไม่แน่ใจมีโอกาสหรือว่าซื้อชุดแบบว่าชุดราตรีสวยงามมาแต่ว่าไม่ได้มีงานอะไรที่ต้องใส่นะเสื้อผ้ามันจะเป็นทำนองนั้นนะเปรียบเทียบเห็นภาพว่าซื้อของตามอารมณ์ที่อยากจะได้แต่ไม่ได้มองถึงหรือว่าไม่ได้คิดถึงว่าความจำเป็นที่ต้องมีเขาเรียกสุขใจที่มันได้มีที่มันได้มีของอันนี้แต่ว่าใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่ฉันมีความสุขที่ฉันได้ซื้อนะคะก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการเงินตรงนี้นะคะ อ่ะส่วนในเรื่องของคนรักความรักบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะก็เขาเรียกว่าอะไรจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะไม่ว่าอ่า คือไม่ว่าจะหญิงหรือชายอ่ะคนใดคนหนึ่งแล้วกันนะคะจะรู้สึกว่าร้อนแรงอารมณ์ร้อนแรงกับคู่ของคุณมากนะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็ได้นะคะแต่คนใดคนหนึ่งเนี่ยอารมณ์ร้อนแรงแล้วก็วาจารุนแรงที่แบบว่าอาจจะมีคำพูดที่ทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าพูดอะไรที่ทำเขาเรียกไม่ถนอมน้ำใจกันสักเท่าไหร่นะคะจนทำให้ อีกคนนึงค่ะรู้สึกว่าน้อยอกน้อยใจหรือมีการปะทะคารมกันหรือว่าทำอะไรที่มันรู้สึกว่าเป็นการหักหน้าหรือทำอะไรไม่ไว้หน้ากันนะคะในคู่ของคุณนะในคนรักคนที่มีครอบครัวแล้วก็มีคู่อยู่แล้วให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะสิ่งที่ทำไปเนี่ยค่ะเรื่อง ว่าเป็นการหักหน้าหรือการพูดจาที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเอ่อไม่ถนอมน้ำใจเนี่ย มันเกิดจากความที่ไม่ได้ตั้งใจหรือมันเกิดจากความที่แบบเราคิดว่าพูดตรงกับเขาคือดีแต่มันกลายเป็นว่าตรงผิดที่ตรงผิดสถานการณ์มันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีหรือว่าทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกแย่หรือว่าติดลบกับสิ่งที่เอ่อเราพูดเตือนไปจริงๆแล้วมันคือการเตือนหรือการบอกที่ดีนะคะแต่ว่ามันกลายเป็นว่าทำให้อีกฝ่ายเขาเรียกมันผิดที่ผิดสถานการณ์มันเลยทำให้ดูแย่ไปอะค่ะนะอาจจะต้องเพิ่มเรื่องของการพูดคุยกันที่แบบว่าเขาเรียกอะไร อยู่สองคนแล้วคุยกันเป็นการส่วนตัวแบบนั้นจะดีกว่านะคะ หรือว่าให้คำแนะนำอะไรที่เออมันเป็นอะไรที่เห็นภาพชัดเจนแบบนั้นมากกว่า หรือให้เพิ่มบรรยากาศของเรื่องของการไปเที่ยว การอยู่ครอบครัว อ่า บางคนบางคู่เนี่ยค่ะ อาจจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ มีเราสองคนนะ มีเราสองคนที่เป็นคู่กันอยู่ แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วย พอมันเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่เขาหรือพ่อแม่เรา บางเรื่องบางอย่างที่ มันเป็นเรื่องที่เราสองคนคุยกันได้ แต่พอมันมีคนที่ สาม สี่ ห้า ที่เป็นในผู้ใหญ่เข้ามาคุยด้วยนะคะ มันอาจจะคุยได้ยากนะ ถึงได้แนะนำว่าอาจจะต้องคุยกันเป็นการส่วนตัวเป็นการสองคน หรือหาโอกาสไปโซสวีทวิดวิวอะไรกันบ้างสองคน หาโอกาสหรือหาเวลามีเวลาอยู่ด้วยกันบ้างนะคะ แล้วจะดีนะคะอ่า มาในเรื่องของสังคมและเพื่อนนะคะ สังคมและเพื่อนๆของคุณนะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะสังคมและเพื่อนๆของคุณให้ระมัดระวังเรื่องของการแทงข้างหลัง การนินทาว่าร้ายอะไรที่คุณไม่รู้ หรือทำอะไรลับหลังที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมถึงทำแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมถึงพูดแบบนี้ ทำไมต่อหน้าเราไม่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุณจะไม่ได้รู้ได้ด้วยตัวเองหรอก อาจจะมีคนอื่นมาบอกนะ อาจจะมีคนอื่นคนที่หวังดีมาบอกคุณนะคะ ทำนองนี้ เพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นอย่างนี้นะ มันขึ้นอะไรที่แบบแหลมๆอยู่ข้างหลังก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้นะคะ ตัวคุณคิดว่ามันเป็นปัญหาไหมกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคมที่คุณอยู่หรือในเพื่อนๆที่คุณเจอนะคะ กุ้งมองว่าจริงๆคุณก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าสังคมนี้มันเป็นแบบไหน แต่ว่าคุณก็ใช้ทำนองที่ว่าอ่ะยอมรับปิดหูปิดตาข้างนึงไม่สนใจอ่ะ มันเหมือนกับว่าโอเคในเมื่อฉันหนีเธอไม่ได้ โอเคในเมื่อฉันเปลี่ยนสังคมตรงนี้ไม่ได้ โอเคได้ฉันปิดตาข้างนึงปิดหูข้างนึงได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะคะ ซึ่ง ก็เขาเรียกว่ามันเหมือนกับว่าเราทำใจรับกับสถานการณ์หรือว่าสิ่งที่มันอยู่นะตรงนี้ค่ะ มาได้แล้วประมาณนึง แต่ว่าสิ่งที่คุณจะรู้สึกคือฉันอยากจะไปตรงจุดนี้ ฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้และกับสังคมแบบนี้ กุ้งถึงบอกว่าถ้าใครคิดที่จะย้ายงานนะคะ ครึ่งปีหลังมีโอกาสสูงมาก อาจจะย้ายงานด้วยสังคมที่อยู่แล้วเราเรารู้สึกว่ามันไม่ชอบ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ตัวเราหรือมันไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ ราศีเมษนะคะ ช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสย้ายงานสูงจากเพื่อนหรือสังคมที่เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่ตรงจุดนั้นนะคะ อ่ะ มาในเรื่องของบริวารที่ด้อยกว่าและบุตรหลานของเรานะคะ บริวารที่ด้อยกว่าและบุตรหลานเนี่ยค่ะ เขารู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าตัวเขาอะอ่ะเรื่องของบุตรหลานก่อนแล้วกันนะคะ บุตรหลานของคุณเนี่ยค่ะ เขาก็เป็นเด็กดีนะคะ แล้วถ้าเป็นผู้ชายนะ เน้นเลยว่าเขาจะมีความคิดความสามารถอะไรที่แบบฉลาดเกินตัวหรือโตเกินวัยนะคะ สำหรับเด็กผู้ชายนะ แล้วเขาก็จะแบบอยากทำอยากมีความคิดหรือว่าไอเดียอะไรเป็นของตัวเองนะ บางทีคุณอาจจะต้องเปิดโอกาสหรือ ให้เขาได้แสดงความสามารถหรือว่าโชว์ความสามารถหาพื้นที่ให้เขาได้โชว์ความสามารถอะไรแบบนั้นบ้างนะคะนะในเรื่องของ บุตรหลานก่อนนะ บุตรหลานคือเขาจะอยากโชว์ความสามารถอยากทำอะไรที่เพื่อพิสูจน์ตัวเองโดยเฉพาะถ้าเป็นช่วงของวัยรุ่นช่วงเปลี่ยนผ่าน จากวัยเด็กสู่วัยรุ่นนะคะ ช่วงนี้เขาจะอยากโชว์เป็นพิเศษ อาจจะต้องนะ ไม่ใช่อาจจะเลย เน้นขีดเส้นใต้เลยว่าจะต้องทำใจยอมรับตรงนี้ จะต้องยอมรับตรงจุดนี้ จุดเปลี่ยนของเขาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ก็เลยหาเวทีหรือหาพื้นที่ให้เขาได้โชว์ความสามารถด้วยแหละนะคะ ส่วนของบริวาร บริวารก็จะคล้ายๆกันนะคะ บริวารของคุณนี่เขาอาจจะเขาเรียกว่าจากที่เคยพูดง่าย สั่งอะไรทำหมด เขาอาจจะแบบว่ามีไอเดียมีความคิดหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเสนอหรือว่าปรับปรุงอะไรให้คุณทำได้ดีขึ้น หรือว่ามีเขาเรียกอะไร มีแผนงานอะไรใหม่ๆมาเสนอมาให้คุณทำ มาเขาเรียกมาให้คุณพิจารณาไม่ให้ทำ มาให้คุณพิจารณาว่ามันโอเคไหม มันผ่านหรือเปล่า โอเคไหมที่จะรับฟังมันโอเคมากๆนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคือเขาไม่ได้เสนอเพื่อที่จะริดรอนหรือว่าตัด หักหน้าในความเป็นหัวหน้าของเรานะ แต่เขาเสนอเพื่อปรับปรุงนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคือ The The Master คู่กับ Friendliness นะคะ แล้วก็ Awareness นะ มันเหมือนกับว่าการเสนอหรือการพัฒนาปรับปรุงอะไรเพื่อให้มันดีขึ้นนะคะ โดยเฉพาะ การทำอะไรที่มันแบบเป็นทีม หรือว่าปรับทีมใหม่ เปลี่ยนทีมใหม่ เอาคนนั้นไปคู่กับคนนี้อะไรพวกนี้ กุ้งมองว่าจะได้ work อยู่นะคะ อ่ะ โดยภาพรวมนะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับท่านที่เกิดราศีเมษ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า Lucky Coin และ Magic Coin นะคะ จะมีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรบ้าง Lucky Coin นะคะ จะพูดถึงเรื่องของการเงินพิเศษ เป็นพิเศษเลย มาดูซิ หยิบได้กี่เหรียญ สอง สี่ หก แปด เก้า อ่ะ เรื่องของการเงิน โดยเฉพาะถ้าทำเรื่องของธุรกิจนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ ได้เป็นเรื่องของเลขเก้านะ กับอีกเรื่องนึงนะคะ เรื่องของการเงิน ถ้าใครคิดอยากจะทำธุรกิจ อะไรที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการ หรือว่าอะไรที่คุณคิดหรือว่าวาดฝันไว้ว่าฉันจะทำแบบนี้ หรือว่าคิดไปนานแล้วว่าแนวเนี้ยวางแผนประมาณเนี้ย หรือ ทำนองว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการ วาดภาพ หรืออะไรที่เป็นไอเดียพิเศษพิเศษที่เราคิดไว้นะคะ แล้วเอามาทำนะ มันจะดีมาก เงินคุณจะได้จากสิ่งนี้ หรือถ้าเกิดใครทำอะไรที่เกี่ยว ที่ทำเป็นธุรกิจอยู่แล้วนะคะ ธุรกิจของคุณก็จะประสบความสำเร็จนะ จะมีคนมาร่วมหุ้นร่วมทุนได้ดีนะ อ่า จะมีการขยายด้วยดีกว่า ต้องพูดอย่างนี้ว่าจะมีการขยายกิจการมากขึ้นกว่าเดิมนะ มันดูสิคะ Magic Coin ว่าอย่างไรกันบ้างคำแนะนำ อันแรกก่อนเลยนะ The Fool The Fool อีกแล้ว อันที่สองนะคะ เป็นริบบอน อ่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นโอม อ่ะ <laughs> The Fool อีกแล้วนะคะ นี่ อันนี้ Magic Coin ขึ้นเป็น The Fool ตรงนี้ก็เป็น The Fool นะคะ สนุกสนานเฮฮา ไม่ซีเรียส ไม่ คือข้อดีของคุณนะ ครึ่งปีหลังคือคุณจะมองว่ามาทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ ทุกอย่างคือประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาแล้วฉันทำ ทำให้ฉันเติบโตขึ้น เติบโตขึ้นนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังว่าบางทีคุณอาจจะเขาเรียกว่าประสบการณ์หลากหลาย หรือประสบการณ์เยอะมากเกินไป ถ้าคุณไม่ได้จริงจัง หรือว่าตั้งใจที่ ที่จะทำให้มัน เป็นประสบการณ์ด้านดี หรือประสบการณ์ที่มันประสบความสำเร็จอ่ะต้องพูดอย่างนี้นะคะ เพราะมันขึ้นเป็นริบบอนนะ อาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่คุณต้องไว้อะไรกับมัน อาจจะมีบางเรื่องบางอย่างที่คุณจะต้องปล่อยผ่าน ไม่ต้องไปคิดมาก หรือถ้าแบบคิดว่ามันไม่ไม่โอเคอะคิดว่ามันไม่รอดนะอาจจะต้องปล่อยผ่านแล้วก็อ่ะช่างมันตัดใจอะไรทำนองนี้นะคะ ให้ระมัดระวังทำนองนี้ และถ้าใครนับถือนะคะขึ้นเป็นสัญลักษณ์โอม ถ้าใครนับถือเทพฮินดูนะคะ อย่างเช่นพระพิฆเนศนะคะ ท่านมาอย่างเงี้ยคือท่านอวยพรให้คุณอยู่นะอาอยากให้คุณนะคะเพิ่มเรื่องของการบูชา หรือว่าเรื่องของการปฏิบัติไม่แน่ใจว่าคุณนับถือเทพองค์ไหน หรือว่าบูชาท่านไหนอยู่นะคะ แต่ว่าในทางสายฮินดูเนี่ยค่ะ แนะนำว่าอาจจะต้องบูชาท่านหรือว่าปฏิบัติท่าน หรือว่าเขาเรียกอะไรใส่ใจเปลี่ยนน้ำถวายอะไรทำนองนี้หรือว่าขอพรจากท่านนะคะ แล้วท่านจะให้แล้วจะดีมากๆนะคะ โดยรวมประมาณนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีเมษครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็ชอบไม่ชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะคะ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ